สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวกิจกรรมที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันอยู่กับฝนนันทนาศรีมานะคะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube RMUTP Live ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะก็ยังคงเป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครนำมาฝากกันเช่นเดิมเลยนะคะสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะมาดูกันที่ความร่วมมือดีๆระหว่างราชมงคลพระนครกับหจก.โตโกเลิฟนะคะในการที่จะร่วมกันขับเคลื่อนนวัตกรรมทางธุรกิจแล้วก็พัฒนาแอปพลิเคชันโตโกซูเปอร์แอปค่ะดร.ณพวรพล รัศริวัชรบุญนะคะท่านอธิการบดีของราชมงคลพระนครค่ะได้ร่วมพิธีลงนามความร่วมมือกับคุณทศพรจุลโพนะคะประธานกรรมการห้างหุ้นส่วนจำกัดโตโกเลิฟค่ะผู้ให้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์โตโกซูเปอร์แอปนะคะเพื่อที่จะได้ร่วมกันสร้างประโยชน์การวิจัยนวัตกรรมทางธุรกิจในการพัฒนาแอปพลิเคชันโตโกซูเปอร์แอปนะคะที่เรียกได้ว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษาค่ะบุคลากรในมหาวิทยาลัยประชาชนทั่วไปค่ะรวมไปถึงการเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารต่างๆผู้ให้บริการโรงแรมตลาดหรือว่าธุรกิจบริการต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้ สามารถใช้ประโยชน์นะคะจากแอปพลิเคชันได้อย่างเต็มที่ค่ะโดยมีผู้บริหารจากทั้งสองฝ่ายมาร่วมกันเป็นสักขีพยานนะคะที่ห้องประชุมรพีพัฒน์สำนักงานอธิการบดีราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศค่ะซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้นะคะก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นด้านของการศึกษาค่ะซึ่งทางมหาวิทยาลัยนะคะก็จะเข้าไปมีบทบาทร่วมในการจัดการข้อมูลหลังบ้านภายในแอปพลิเคชันค่ะร่วมกับทางองค์กรนะคะซึ่งก็จะนำข้อมูลดังกล่าวไปทำการวิจัยนะคะในการพัฒนาทางการตลาดต่อไปค่ะส่วนนักศึกษาของเราเองนะคะก็สามารถร่วมเป็นผู้บริโภคได้ด้วยเช่นกันรวมถึงยังเป็นผู้ค้าได้ด้วยสามารถนำผลิตภัณฑ์นะคะมาร่วมขายในแอปพลิเคชันซึ่งก็จะเป็นการตอบสนองวิชาชีพแล้วก็ฝึกทักษะการสร้างรายได้ระหว่างเรียนไปอีกทางหนึ่งได้เหมือนกันค่ะ มาดูกันต่อที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะที่มีการจัดแสดงสาธิตขนมไทยนะคะในการประชุมวิชาการนานาชาติ The ไอ ซี ซี เอ Congress สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ หกสิบสอง ค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ ราชมงคลพระนครค่ะ ได้รับเชิญจากบริษัท เอ็น ซี ซี Management จำกัดนะคะ ให้มีการดำเนินการจัดแสดงสาธิตขนมไทย ไม่ว่าจะเป็นขนมลูกชุบ ขนมฝอยทองค่ะ ในการประชุมนานาชาติ อาร์ ซี ซี Congress ครั้งที่ หกสิบสอง นะคะ จัดขึ้นโดยสมาคมการประชุมนานาชาติค่ะ โดยมีอาจารย์วรรักษ์ป้อมน้อยนะคะ อาจารย์สุทธิดากิจจาวรเสถียรค่ะ อาจารย์สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ และนักศึกษาสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะ ร่วมกันสาธิตนะคะ ในการจัดประชุมนานาชาติครั้งนี้ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ความร่วมมือระหว่างคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนคร กับทางบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนค่ะ สาขาวิชาการตลาดค่ะ คณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนคร ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างคณะบริหารธุรกิจค่ะ ลงนามโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัตนาวลีไม้สัก ท่านคณบดีของคณะบริหารธุรกิจค่ะ กับทางบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนนะคะ โดยคุณอรุณีกิ่งแก้ว ผู้จัดการฝ่ายบริหารเครือข่ายอุดมศึกษานะคะ ในการนี้ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัตนาวลีไม้สัก คณบดีคณะบริหารธุรกิจ ท่านก็ได้เป็นประธานในพิธีค่ะ แล้วก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ปัทมาพยุงวงศ์ รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้กับนักศึกษา ได้เกิดแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมใหม่ๆ ในระหว่างการศึกษาด้วย รวมไปถึงการพัฒนาส่งเสริมทักษะทางวิชาชีพ แล้วก็ศึกษาภาคปฏิบัติ ตลอดจนศึกษาดูงานในสถานประกอบการจริงด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นความร่วมมือดีๆนะคะ ที่ทางคณะบริหารธุรกิจได้ร่วมกับทางบริษัท ซี พี ออล จำกัดนะคะ ในการที่จะได้ร่วมกันส่งเสริมนะคะ แล้วก็สนับสนุนให้กับนักศึกษาของเราได้มีแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆ ในระหว่างที่กำลังเรียนอยู่นั่นเองค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ ไปดูข่าวจากทางสาขาวิชาภาษาไทยประยุกต์นะคะ จากคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ที่ได้นำนักศึกษาจีนไปร่วมฟังเทศน์มหาชาติ เวสสันดรชาดกค่ะ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการจำกัดนะคะ ได้ร่วมกับทางสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการจำกัด จัดกิจกรรมเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกค่ะ โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีค่ะ องค์ประธานพิธีนะคะ และแสดงปาฐกถาธรรมที่หอประชุมครุสภากระทรวงศึกษาธิการค่ะ ซึ่งทางด้านของคณะ ศิลปศาสตร์นะคะ โดยสาขาวิชาภาษาไทยประยุกต์ของราชมงคลพระนครของเราค่ะ ซึ่งก็มีนักศึกษาจีนเนี่ยเข้ามาเรียนอยู่กับเราด้วยทางสาขาวิชาภาษาไทยประยุกต์นะคะ ก็เลยได้มีการนำนักศึกษาจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ไปร่วมฟังเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก เพื่อที่จะให้นักศึกษาต่างประเทศนั้นได้ศึกษาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับคติเรื่องของความเชื่อวัฒนธรรมของคนไทยเราค่ะ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาคติชนเพื่อนวัตกรรมการท่องเที่ยว ที่สอนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อำนาจเอี่ยมสำอาง ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกีฬาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ และอาจารย์ประจำสาขาวิชาประยุกต์ คณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครด้วย เพื่อที่จะให้ชาวต่างชาตินะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักศึกษาของเรา แต่ว่าน้องก็ถือได้ว่าเป็นชาวต่างชาติเช่นเดียวกัน การได้ไปเรียนรู้นะคะ เรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของความเชื่อต่างๆนะคะ ก็จะได้ซึมซับนะคะ แล้วก็รู้จักและเข้าใจวัฒนธรรมความเชื่อของไทยเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครค่ะ ที่ฝนได้รวบรวมนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะ สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้ ผ่านทาง YouTube RMUTP Live ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ